อย่าให้ไปขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะตัวเขาที่จะอาจจะเกิดบาดเจ็บหรือ
ท่านรองผู้การจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมมอบนโยบายให้โอวาท ในลำดับถัดไปกราบเรียนเชิญครับ
บุรีรัมย์ ท่าน สันทวัฒน์นิ้วเหลืองผอ.ศูนย์กลางสัญจรนะครับกลับบ้านหรือไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงเทศกาลซึ่งเป็นตายายถ้ารู้ว่าลูกหลานของตัวเองจะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นหรือไม่ก็จัดงานมาเป็นกุศลที่วัด ถือว่าไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นถ้าขับรถเร็วในช่วงสงกรานต์ประชาสัมพันธ์ถึงลูกหลานนะครับประชาสัมพันธ์ไปให้คนที่จะเดินทางแล้วก็พ่อแม่กันน็อกแล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะครับผมเชื่อว่าคนที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยสูงกว่าอยู่อันดับสองนะแต่แวดล้อมที่ติดตามมา
นะคะของเรานะคะ ประกันภัยพรบรถ ค่ะอย่างที่บอกนะคะรถเก่าๆห้างๆนะคะขอประชาสัมพันธ์นะคะรถเก่าๆห้างๆรถซื้อแกงถึงไม่แรงแต่ก็ทำพรบได้นะคะอันนี้มาเต็นท์คืนชีพท่านถือฐานสัญญานะคะรวมถึงวัสดุอุปกรณ์นะคะ เพื่อ เป็นสวัสดิบริการประชาชนนะคะ ขอเชิญนะคะทางกระบองไฟนะคะโดยตัวแทนจากไทยรถยนต์จำกัดค่ะ ค่ะขอเชิญคุณชื่อซื่อวิโรจน์นะคะ คุณณรงค์เดชแก้มดี
คาอยู่ที่ซากรถไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถสิบล้อที่ไม่สามารถเอาคนเจ็บออกได้จากตัวรถนะครับก็จะมีอุปกรณ์ เครื่องตัดถ่างพวกนี้คอยช่วยต้นกำลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไฮดรอลิกซึ่งสายไฮดรอลิกเนี่ยต่อเข้ากับเครื่องแล้วต่อเข้ากับเครื่องตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนเจ็บติดอยู่ในซากรถเราก็จะใช้ตัวเครื่องหรือว่าตัวค้ำยันได้ครับเพื่อที่จะนำคนเจ็บหนัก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 ครับใช่ หนักครับ ใช่ครับเพราะว่า ครับ ใช่ครับอย่างเช่นอ่า
นายแพทย์นะคะ สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ อ่าย่อต้องเป็นสายย่อนิดนึงนะคะสายย่อค่ะสายย่อทำงานค่ะ นะคะนายศรีธรรมราชแก้วนะคะเราก็จะร่วมขบวนด้วยนะคะกับ ซ้อนนะคะท่านนะคะที่จะไปในขบวนด้วยนะคะซึ่งท่านพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พลผาท่าน รองนายกใจนะคะที่เห็นคือไม่ใช่พริตตี้นะพริตตี้จากเราเองนะคะพริตตี้จากปภบุรีรัมย์นะคะ ค่ะแล้วเส้นทางที่ จนถึงสี่แยกนะคะแล้วก็ลงสู่ถนนธานีนะคะ รถรถของเรานะคะก็จะเป็นประกอบด้วยนะคะรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็รถ ambulance นะคะของโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะของมูลนิธิสว่างจรรยาธรรมสถานนะคะบุรีรัมย์นะคะพ่วงขบวนไปด้วยนะคะ แล้วก็รถเป็นรถ จากเทศกิจนะคะเทศบาลนครบุรีรัมย์นะคะ รถจาก ปกครอง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็เป็นรถตรวจการหลวงบุรีรัมย์นะคะแล้วก็แขวงทางหลวงชนบท บุรีรัมย์ค่ะ